บทที่ 8 สวัสดีครับท่านประธาน ได้ยินคำพูดของหยางเฉินฉินซีตัวสั่นฉินต้าหยงและโจยู่ชุยเองก็ตะลึงและแปลกใจ ฉินซีลุกขึ้นยืนอย่างตัวสั่นเธอกัดริมฝีปากแดงแน่นเครื่องสำอางบนหน้าละลายหมดแล้วแต่ก็ไม่สามารถบดบังใบหน้าที่สวยงามของเธอได้ เพีย อย่า เธอฟาดมือไปที่หน้าของหยางเฉินนายเห็นฉันเป็นตัวอะไร ฉันยอมรับเรื่องเมื่อ5 ปีก่อนนายก็เป็นผู้ถูกกระทำถ้าไม่ได้เต็มใจที่จะแต่งงานกับฉันนายปฏิเสธได้ทำไมแต่งงานกันแล้วนายถึงอยากจะจากไป หลังจากที่นายจากไปฉันต้องแบกรับคำนินทามากมายน้อยใจแค่ไหน นายรู้ไหมในโรงเรียนอนุบาลลูกสาวถูกรังแกด่าเธอว่าเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีพ่อนายรู้บ้างไหม ลูกสาวเอารูปแต่งงานที่เป็นรูปคู่เพียงแค่รูปเดียวของพวกเราคอยถามฉันว่าเมื่อไหร่พ่อจะกลับมา นายรู้ไหมว่าฉันเสียใจมากแค่ไหน กว่าฉันจะรอจนสามีกลับมากว่าลูกสาวจะรอจนพ่อกลับมาแต่นายกลับบอกกับฉันว่านายจะหย่า นายบอกฉันสิว่าที่นายทำมันสมควรกับฉันหรือว่าสมควรกับลูกสาว ในที่สุดฉินซีก็ระเบิดออกมาร้องให้เสียงดังเหมือนกับว่าจะเอาสิ่งที่ทนแบบรับคนเดียวมาตลอด5 ปีนี้ปล่อยออกมาให้หมด ทุกคำที่เธอถามในใจหยางเฉินก็เจ็บปวดตลอดเมื่อฉินซีร้องให้โฮนักรบคนนี้ที่ต่อสู้ในสนามรบและถึงแม้จะบาดเจ็บแค่ไหนก็ไม่เคยพูดว่าเจ็บแต่ในตอนนี้กำลังร้องไห้ หยางเฉินขยับเข้าไปก้าวหนึ่งแล้วดึงฉินซีเข้ามากอดไว้แน่น ปล่อยฉันนะไปให้พ้นไปจากชีวิตฉันซะนายต้องการจะหย่ากับฉันไม่ใช่หรอพรุ่งนี้พวกเราไปอำเภอกันฉินซีทั้งร้องไห้และขัดขืนใช้แรงทุบลงไปที่หน้าอกของหยางเฉิน แขนของหยางเฉินเหมือนดั่งกรงเล็บที่แน่นมากๆปล่อยให้เธอระบายอารมณ์แล้วพูดข้างหูเธอเบาๆว่าฉันขอโทษทั้งชีวิตฉันจะไม่ไปจากพวกเธออีก เมื่อเห็นว่าอารมณ์ของฉินซีสงบมากขึ้นโจยู่ชุยก็ร้อนรนรีบเข้าไปแยกทั้งสองออกจากกันเสี่ยวซีบอกให้แกไปซะแกยังจะอยู่ทำไมอีกไปให้พ้น ผลักหยางเฉินถูกผลักออกไป ถึงแม้ว่าจะถูกไล่ออกมาแต่หยางเฉินกลับมีความสุขมาก เพราะว่าฉินซีนั้นไม่ได้เต็มใจจะหย่า ไม่ว่าจะทำเพื่อชื่อเสียงหรือลูกสาวการไม่หย่าร้างก็เป็นผลดีกับหยางเฉินทั้งนั้น หลังจากที่ออกมาจากบ้านฉินซีหยางเฉินก็ตรงไปที่เยี่ยนเฉินกรุ๊ปสาขาเจียงโจว บริษัทหลักของเยี่ยนเฉินกรุ๊ปอยู่ที่เยนตูแม่ของหยางเฉินหยางเสวยเยี่ยนก่อตั้งขึ้นก่อนจะรู้จักกับพ่อของหยางเฉินแต่หลังจากที่ความสัมพันธ์ของพวกเขาถูกเปิดเผยตระกูลอวีเหวินก็แย่งไป หลังจากที่ตระกูลอวีเหวินรู้ถึงฐานะตำแหน่งของหยางเฉินที่อยู่ที่ชายแดนเหนือถึงได้คืนเยี่ยนเฉินกรุ๊ปให้กับหยางเฉิน ยืนอยู่ใต้ตึกของเยี่ยนเฉินกรุ๊ปหยางเฉินก็อารมณ์เสียแค่เพียงคิดถึงการดูถูกและความเจ็บปวดที่แม่เคยได้รับในใจก็โมโหมาก ต้องมีสักวันที่ฉันจะไปบ้านตระกูลอวีเหวินด้วยตัวเองความโมโหในดวงตาของหยางเฉินค่อยๆหายไป ในตอนนี้มีรถมอเตอร์ไซค์คันสีขาวมาจอดที่ลานจอดรถของเยี่ยนเฉินกรุ๊ปหญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่ชุดเต็มยศก้าวออกจากรถ ผู้หญิงคนนี้ก็คือฉินยีน้องสะใภ้ของหยางเฉินรถหรูคันนั้นเป็นหนึ่งในสินสอดที่ตระกูลฉินได้รับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนแค่นี้ก็อดไม่ได้อยากจะขับออกมาไม่กลัวจะกลายเป็นตัวตลกเลย ยี่ยี่อิจฉาเธอจังถูกคุณชายใหญ่ตระกูลซูเลงแล้วยังให้สินสอดที่มูลค่ามหาศาลขนาดนี้อีกถ้าเธอแต่งเข้าบ้านเศรษฐีแล้วอย่าลืมเพื่อนสนิทคนนี้นะ หญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่ชุดพนักงานของเยี่ยนเฉินกรุ๊ปเดินเข้าไปหาฉินยีด้วยใบหน้ายิ้มคนนั้นไว้อย่างกระตือรือร้นแล้วพูดอย่างมีความสุขว่าลืมใครก็ไม่อาจลืมเธอได้หรอกแต่ฉันเนี่ยสิจนตอนนี้ยังคงต้องให้เธอช่วย
ฉินยีก็กอดแขนผู้หญิงแย้ม
ยี่ยี่สบายใจได้เลยฉันซุนเถียนเป็นคนจัดการเรื่องของเธอไม่มีปัญหาแน่นอนอย่างน้อยฉันก็เป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลคนที่มีอำนาจจัดการผู้คนถ้าไม่ใช่เพราะว่าบริษัทกำหนดไว้ว่าต้องยื่นเรื่องตามขั้นตอนฉันและอยากจะทำเรื่องเข้าทำงานให้เธอทันทีเลยแต่ว่าไม่เป็นไรยังไงก็แค่ทำไปตามขั้นตอนเฉยๆถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณหัวหน้าซุนมากนะคะ เธอยังจะเกรงใจอะไรฉันอีก ผู้หญิงทั้งสองคนพูดคุยหัวเราะดูสนิทสนมกันมาก หยางเฉิน เพิ่งเดินมาถึงหน้าประตูบริษัทก็เจอเข้ากับหยางเฉินฉินยีประหลาดใจไม่รอให้หยางเฉินอ้าปากพูดสีหน้าเธอก็เปลี่ยนเป็นไม่พอใจนายนี่มันโรคจิตสะกดรอยตามถูกแม่ฉันไล่ออกมาแล้วอยากจะมาวุ่นวายกับฉันจะบอกให้นะถึงแม้นายจะคุกเข่าขอร้องฉันฉันก็ไม่มีทางช่วยนาย หยางเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยพูดอย่างเย็นชาว่าสะกดรอยตามเธอมาเธอคงไม่ได้เป็นโรคคิดว่าตัวเองถูกทำร้ายหรอกใช่ไหม ฉินยี่สะอึกพูดไม่ออกไปสักพักแต่ไม่นานเธอคิดอะไรออกใบหน้าหัวเราะเยาะนายคงจะมาสมัครงานสินะ หยางเฉินไม่มีอะไรจะพูดไม่ได้สนใจก้าวขาจะเข้าบริษัท เขาขยับนิดหน่อยฉินยีก็รีบมาขวางเขาไว้ตรงหน้าใบหน้าเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยหยางเฉินฉันเตือนนายว่าอย่าเสียเวลาเลย นายรู้ไหมว่าเยี่ยนเฉินกรุ๊ปหมายถึงอะไรนี่เป็นถึงธุรกิจในเครือของตระกูลอวีเหวินแห่งเยนตูเชียวนะถึงแม้ว่าสาขาในเจียงโจวจะเพิ่งก่อตั้งขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ที่ที่จะให้ใครก็ได้เข้าไปหรอกนะ ยี่คนนี้คือซุนเถียนถามอย่างสงสัย ฉินยีมองหยางเฉินอย่างไม่พอใจแล้วพูดกับซุนเถียนว่ามันก็คือคนที่หลอกพี่สาวฉันเมื่อ5 ปีก่อนเอาเงินแล้วหนีไป5 ปีสงสัยเงินจะใช้หมดแล้วถึงได้อยากจะเกาะพี่ฉันบ้านฉันจะให้มันอยู่ได้ยังไงนี่ก็เพิ่งถูกไล่ออกมาไง ซุนเถียนก็ตกใจแล้วพูดขึ้นที่แท้ก็สวะที่ทำให้พี่สาวเธอมีมลทินคนนั้น พูดจบแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าคนคนนั้นอยู่ตรงหน้ารีบปิดปากแล้วก็พูดขึ้นอย่างอึดอัดว่าขอโทษค่ะ เถียนเถียนมันก็แค่ขยะเธอไม่ได้พูดผิดสักหน่อยจะขอโทษทำไมฉินยีพูดด้วยใบหน้าช่างมันเถอะ ซุนเถียนมองหยางเฉินแล้วก็พูดขึ้นขอโทษจริงๆค่ะแต่บริษัทของเรารับพนักงานเต็มแล้วคุณกลับไปเถอะ ผู้หญิงคนนี้ช่วยฉินยีอย่างเห็นได้ชัดสาขาเพิ่งจะก่อตั้งเป็นช่วงที่ขาดคนอย่างมากจะมีพนักงานอยู่เต็มแล้วได้ยังไง ถึงแม้ว่าจะไม่มีเยี่ยนเฉินกรุ๊ปทรัพย์สินและเงินทองที่เขามีอยู่ก็มากกว่าตระกูลอวีเหวินหลายเท่า หยางเฉินไม่สนใจก้าวเดินเข้าไปในบริษัท ซุนเถียนร้อนรนขึ้นมาทันทีรีบก้าวไปขวางทางหยางเฉินไว้ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้ฉันบอกแล้วไงว่าเยี่ยนเฉินกรุ๊ปไม่รับสมัครพนักงานแล้วทำไมนายยังจะเข้าไปอีกถ้านายยังจะเข้าไป ฉันจะเรียกรปภ.แล้วนะ หลีกไป อยู่ดีๆหยางเฉินก็พูดขึ้นมีแต่ความอำมหิตรอบตัวซุนเถียนตกใจจนถอยหลัง ที่หยางเฉินยอมอดทนทั้งหมดต่อตระกูลฉินก็เพื่อฉินซีและลูกสาวแต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าใครมาทำตัวไม่ดีกับเขาก็ได้ หยางเฉินแกใจกล้ามากนะถึงได้กล้าอวดเก่งที่หน้าบริษัทเยี่ยนเฉินกรุ๊ปซุนเถียนกลัวหยางเฉินแต่ว่าฉินยีไม่กลัว หัวหน้าซุนคุณเป็นอะไรไปครับ ชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่ใส่เสื้อรปภ.
ซุนเถียนใบหน้าเย็นชาแล้วชี้ไปที่หยางเฉิน
เดินเข้ามาถามซุนเถียน หัวหน้าจางคนคนนี้อยากจะบุกเข้าบริษัทฉันสงสัยว่าเขาคิดไม่ซื่อวันนี้ประธานบริษัทเยี่ยนเฉินกรุ๊ปจะมาถ้าหากพวกคุณปล่อยให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปถึงตอนนั้นคงไม่ใช่แค่เพียงตกงานหรอกนะ คำพูดของซุนเถียนเต็มไปด้วยคำเตือนหัวหน้าจางตกใจแล้วก็พูดกับวิทยุสื่อสารไม่นานก็มีรปภ.ที่ใส่ชุดพนักงานเรียบร้อยวิ่งมา ยีพวกเราไปกันเถอะซุนเถียนมองหยางเฉินอย่างเย็นชา ฉินยีท่าทางสมน้ำหน้าและมองหยางเฉินอยากจะทำงานที่เยี่ยนเฉินกรุ๊ปชีวิตนี้ก็อย่าได้คิดเลย พูดแล้วก็จากไปพร้อมกับซุนเถียน ไอ้หนุ่มนี่ไม่ใช่ที่ที่นายจะมาอวดเบ่งได้นะรีบไปให้พ้นซะหัวหน้าจางหน้าหยิ่ง หยางเฉินยีตาพูดอย่างเย็นชาว่าพวกนายยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นใครมาทำอะไรก็จะไล่ฉันแล้วพวกนายทำงานรปภ.กันแบบนี้ หัวหน้าจางยักคิ้วหัวหน้าซุนพูดเองว่านายคิดไม่ซื่อฉันไล่นายไปจะมีปัญหาอะไร เธอพูดอะไรนายก็เชื่ออย่างนั้น นายชอบเป็นหมาให้คนอื่นขนาดนี้เชียว ใบหน้าหยางเฉินนิ่งน้ำเสียงเย็นชามาก พูดประโยคนี้ออกไปรปภ.ทั้งหลายก็นิ่งอึ้ง ไอ้หนุ่มแกอยากตายหรอ หัวหน้าจางโมโหแล้วก็ตะโกนขึ้นจัดการมันตีไอ้สวานี่ให้ตาย เอียด ในตอนนี้เองอยู่ๆก็มีรถ Audi A8 คันสีดำเบรกแล้วมาจอดที่หน้าประตูเยี่ยนเฉินกรุ๊ป ชายหนุ่มวัยกลางคนใส่สูทรองเท้าหนังคนหนึ่งลงจากรถอย่างรีบร้อน สวัสดีครับประธานลั่วรปภ.ทั้งหลายรีบยืนตรง แต่ประธานลั่วกลับไม่มองพวกเขาสักนิดใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตกใจวิ่งไปตรงหน้าของหยางเฉินแล้วทำความเคารพสวัสดีครับท่านประธานอย่างยิ่ง
บทที่ 9 เป็นเกียรติของผม
ได้ยินคำพูดของประธานลั่วร่างกายของทุกคนก็แข็งทื่อ ประธานลั่วเป็นผู้จัดการใหญ่เป็นหัวหน้าที่ใหญ่ที่สุดของสาขาแล้วคนที่จะถูกเขาเรียกอย่างนี้ได้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือท่านประธานของบริษัท คิดถึงที่เมื่อกี้ตัวเองเกือบจะลงมือใบหน้าของหัวหน้าจางก็หมองหม่น พรึบเขาคุกเข่าลงที่พื้นใกล้เท้าหยางเฉินแล้วรีบพูดขอร้องท่านประธานครับผมมีตาหามีแววไม่มองคนอื่นต่ำต้อยท่านเป็นคนสูงส่งต้องใจกว้างได้โปรดปล่อยผมไปสักครั้งเถอะครับ ประธานลั่วยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ที่ได้รับข่าวว่าท่านประธานจะเข้ามาบริษัทเขาก็รีบมาแต่คิดไม่ถึงว่าหยางเฉินจะยืนอยู่ตรงหน้าบริษัทแล้วและดูเหมือนจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับลูกน้องด้วย เกิดอะไรขึ้นประธานลั่วถามด้วยความโมโห กว่าเขาจะได้เป็นผู้จัดการใหญ่นั้นต้องเสียสละไปไม่น้อยวันนี้สาขาย่อยเพิ่งจะก่อตั้งขึ้นลูกน้องของตัวเองก็มามีปัญหากับท่านประธานจึงโมโหขึ้นมาในทันที ใบหน้าหยางเฉินเย็นชาเป็นคนสูงส่งต้องใจกว้างถ้าหากว่าฉันไม่ปล่อยนายไปฉันก็จะกลายเป็นคนต่ำต้อยงั้นสิ เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉินหัวหน้าจางตกใจแทบจะฉี่ราดเกือบจะร้องไห้แล้วท่านประธานครับผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นผมรู้สึกผิดไปแล้วจริงๆครับได้โปรดให้โอกาสผมสักครั้งเถอะครับ หยางเฉินตะโกนคำหนึ่งไปให้พ้น ประสบการณ์การเป็นทหาร5 ปีมานี้หยางเฉินเรียนรู้มาแล้วว่าเมื่อทำผิดก็จำเป็นต้องได้รับบทลงโทษ ตามตำแหน่งของเขาแล้วไม่จำเป็นต้องไปคิดแค้นอะไรกับรปภ.แต่ว่าเยี่ยนเฉินกรุ๊ปเป็นเพียงสิ่งเดียวที่แม่ของเขาเหลือไว้ให้บนโลกไม่ว่าใครก็ไม่สามารถมาทำลายภาพลักษณ์ของมันได้ หัวหน้าจางยังอยากจะขอร้องแต่ประธานลั่วก็เตะเขาออกแล้วพูดว่าโยนมันออกไปเดี๋ยวนี้ ลั่วปิงนอบน้อมถ่อมตนมากข่าวลือเกี่ยวกับหยางเฉินเขาก็พอรู้มาบ้าง ทั้งสองเดินเข้าไปในบริษัททุกคนมองดูหยางเฉินอย่างตกตะลึงประธานลั่วที่สูงส่งในสายตาของพวกเขาตอนนี้กลับโค้งคำนับเล็กน้อยและเดินตามหลังของหยางเฉิน พวกเขารู้มาแต่แรกแล้วว่าท่านประธานของเยี่ยนเฉินกรุ๊ปจะมาบริษัทแล้วดูท่าทางระมัดระวังของลั่วปิงตำแหน่งของหยางเฉินจึงปรากฏให้ทุกคนได้รู้ ประธานลั่วเพิ่งมาเจียงโจวก็มีตระกูลชั้นสูงมากมายมาเยี่ยมเยียน ตอนนี้กลับเดินตามหลังชายหนุ่มคนหนึ่งช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆไร้สาระฐานะของประธานลั่วถึงแม้จะเป็นคนรวยอันดับหนึ่งของเจียงโจวมาก็ไม่ได้รับการต้อนรับอย่างนี้ชายหนุ่มคนนี้จะต้องเป็นท่านประธานแน่ๆท่านประธานจะหนุ่มเกินไปแล้วมั้งใจฉันจะละลายแล้ว การปรากฏตัวของหยางเฉินทำให้เกิดการซุบซิบนินทาขึ้น ยีเธอรีบดูคนที่ประธานลั่วเดินตามใช่หยางเฉินหรือเปล่า เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครงานแล้วเพิ่งมาถึงห้องโถงซุนเถียนก็เห็นแผ่นหลังของหยางเฉินสีหน้าก็ตกตะลึงในทันที เมื่อฉินยีมองไปหยางเฉินก็เดินหายไปยังสุดทางเดินแล้ว เธอก็พูดแล้วว่าเป็นคนที่ประธานลั่วเดินตามเธอคิดว่าจะเป็นไอ้ขยะไร้ประโยชน์คนนั้นงั้นหรอ ฉินยีพูดขึ้นอย่างขบขัน ซุนเถียนทุบหน้าผากฉันเบลอไปแล้วแน่ๆคนที่ประธานลั่วจะต้อนรับอย่างนี้ได้จะต้องเป็นท่านประธานของบริษัทที่จะมาในวันนี้แน่นอน ชั้นบนสุดของบริษัทด้านในห้องทำงานที่หรูหรา หยางเฉินนั่งลงที่โซฟาอย่างสบายๆหลับตาแล้วก็ไม่พูดอะไร ประธานลั่วยืนอยู่ข้างๆอย่างระมัดระวังท่านประธานครับท่านมาถึงนี่จะต้องมีเรื่องอะไรที่จะสั่งแน่นอนท่านเชิญสั่งมาได้เลยครับผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน
หยางเฉินตอบกลับนิ่งๆแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกและก็ยังหลับตาอยู่เหมือนเดิม
รอก่อน
เวลาผ่านไปทีละวิธีละนาทีหยางเฉินก็ยังหลับตาอยู่หยางเฉินที่เป็นแบบนี้ทำให้ลั่วปิงรู้สึกกดดันเป็นมากเหงื่อค่อยๆผุดมาบนหน้าผากในใจรู้สึกไม่สงบสุขท่านประธานพูดว่ารอก่อนกำลังรอใครงั้นหรอคงไม่ใช่ว่าท่านประธานไปเจออะไรเข้าหรอกใช่ไหม ในขณะที่ลั่วปิงกำลังกังวลประตูห้องทำงานก็ถูกเปิดออกเขากำลังจะต่อว่าก็เห็นคนคนนั้นเดินไปหาหยางเฉินแล้วยื่นเอกสารฉบับหนึ่งให้พี่เฉินครับสิ่งที่พี่ต้องการครับ จนถึงตอนนี้หยางเฉินถึงจะเปิดตาเปิดดูเอกสารสีหน้าค่อยๆมืดมนลงเรื่อยๆในใจลั่วปิงร้อนรนมากสายตามองดูเอกสารฉบับนั้นไม่ห่างอยู่ๆในใจก็มีความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้น ภาพ หยางเฉินโยนเอกสารใส่ตัวของลั่วปิงอย่างแรงอ่านออกมา มองดูหยางเฉินที่อยู่ๆก็ระเบิดอารมณ์โมโหหลัวปิงถึงกับตัวสั่นอย่างอดไม่ได้รีบเก็บเอกสารขึ้นมาจากบนพื้น วันที่5 เดือน 6โรงแรมจินซื่อหยวนรับสินบน ลั่วปิงอ่านเพียงแค่ประโยคเดียวก็หยุดจะกล้าอ่านต่อได้ยังไงกัน ในเอกสารเป็นหลักฐานความผิดตั้งแต่ที่เขามาดำรงตำแหน่งผู้จัดการใหญ่ในเวลาไม่ถึง1 เดือนที่ทำให้เขากลัวมากที่สุดก็คือแม้แต่เวลาและสถานที่ที่ทำผิดก็มีอยู่อย่างละเอียดถึงแม้จะแก้ตัวก็ไม่สามารถทำได้ หยางเฉินระเบิดอารมณ์อ่านต่อไป ลั่วปิงตกใจกลัวจนตัวสั่นพรืบคุกเข่าลงข้างเท้าหยางเฉินท่านประธานครับผมผิดไปแล้วไม่กล้าทำอีกแล้วครับได้โปรดให้โอกาสผมสักครั้ง ลั่วปิงในตอนนี้ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาเขาเริ่มจากพนักงานตำแหน่งที่ต่ำที่สุดของบริษัทกว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ง่ายเลยสักนิด10 กว่าปีที่อยู่ในบริษัทเขาทำตามกฎระเบียบตลอดไม่เคยรับสินบนจนกระทั่งสาขาหลักให้เขามาดำรงตำแหน่งผู้จัดการใหญ่ที่สาขาเจียงโจวคนใหญ่คนโตนับไม่ถ้วนเข้ามาทำดีกับเขาสุดท้ายเขาก็ทนสิ่งล่อลวงไม่ไหวจึงแอบรับของขวัญเป็นการส่วนตัวไว้ไม่น้อย พี่เฉินครับจะฆ่าดีไหมครับ ในขณะที่ลั่วปิงกำลังกังวลว่าจะได้เป็นผู้จัดการใหญ่ต่อไปไหมมาชาวกลับพูดคำนี้ขึ้นทำให้เขาตกใจจนเกือบจะเป็นลม แน่นอนว่าหมาชาวไม่ได้ล้อเล่นเขารู้ดีว่าเยี่ยนเฉินกรุ๊ปมีความหมายต่อหยางเฉินมากแค่ไหนลั่วปิงรับสินบนก็แสดงว่าเขาทำสิ่งที่มีผลเสียต่อบริษัทเพื่อพวกเดียวกันช่างใจกล้าจริงๆตึกตึกตึก หยางเฉินไม่พูดอะไรใช้นิ้วเคาะโต๊ะเบาๆเหมือนกับสัญญาณที่กำลังเร่งความตาย ลั่วปิงนั้นไร้เรี่ยวแรงไปทั้งตัวแม้แต่แรงจะขอให้ยกโทษให้ก็ไม่มี เห็นแก่ที่นายทำผิดครั้งแรก ฉันสามารถให้โอกาสนายสักครั้งแต่จำไว้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าทำผิดอีกสินบนพวกนั้นที่นายรับมาก็ถือจะว่าเป็นเงินที่นายซื้อชีวิตไว้ล่วงหน้าละกันหยางเฉินรีตาพูดจากนั้นก็ลุกขึ้นเดินจากไป ลั่วปิงนั้นเต็มไปด้วยความดีใจที่รอดชีวิตแล้วก็รีบรับประกันกับแผ่นหลังของหยางเฉินขอบคุณครับท่านประธานผมรับรองว่าจะไม่มีครั้งต่อไปอีกแน่นอนครับ ตอนแรกเขาคิดว่าจะถูกส่งไปกินข้าวคุกแล้วแต่คิดไม่ถึงเลยว่าหยางเฉินจะยอมให้โอกาสเขาในใจรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากแล้วสาบานในใจว่าจะต้องช่วยหยางเฉินทำงานให้ดีที่สุด เดินตามหยางเฉินมาจนถึงนอกบริษัทมาเช้าถึงได้ถามอย่างไม่เข้าใจว่าพี่เฉินครับทำไมพี่ยังเก็บมันไว้ละ
ฉันเพิ่งกลับมาในมือมีคนที่ใช้งานได้ไม่เยอะให้มันหายไปนั้นง่ายแต่หาผู้จัดการใหญ่คนหนึ่งที่รู้จักเยี่ยนเฉินกรุ๊ปเป็นอย่างดีหนึ่งแล้วก็พูดต่อว่าเยี่ยนเฉินกรุ๊ปถูกตระกูลอวีเหวินยึดไปนานหลายปีพวกผู้บริหารของบริษัทต่างก็ถูกฝึกฝนจากตระกูลอวีเหวินนอกจากว่าตอนนี้ฉันจะเปลี่ยนทุกคนทิ้งแต่ถ้าทำแบบนี้จริงๆบริษัทคงจะล้มเพราะฉันแล้วละถ้าจะเปลี่ยนจริงๆก็ต้องไม่ใช่ตอนนี้เรื่องนี้ไม่ควรจัดการด้วยความใจร้อน
หยางเฉินตอบกลับประโยคนั้นยาก
ผมเข้าใจแล้วครับพี่เฉินตั้งใจจะเลี้ยงพวกเขาให้เป็นคนสนิทของตัวเองเมื่อรอถึงเวลาที่เหมาะค่อยจัดการเปลี่ยนทีเดียวให้สาขาหลักกระอักเลือด ถึงแม้มาชาวจะชอบการต่อสู้แต่ก็ไม่ใช่คนโง่ไม่นานก็เข้าใจถึงความตั้งใจของหยางเฉินพี่เฉินมีหลักฐานที่ลั่วปิงทำผิดอยู่ในมือแล้วแท้ๆและในตอนที่เขากำลังจะพังทลายพี่เฉินก็ให้โอกาสเขาอีกครั้งเขาจะต้องสำนึกบุญคุณแน่นอนแล้วก็ทำงานให้บริษัทอย่างตั้งใจ ถ้าหลังจากนี้ลั่วปิงทำงานให้บริษัทอย่างถูกกฎระเบียบและมีความสามารถจริงๆพี่เฉินก็จะให้ตำแหน่งที่ดีขึ้นกับเขาแน่นอน หยางเฉินมองดูหมาชาวด้วยสีหน้าซับซ้อนแล้วก็ถอนหายใจเบาๆตามความสามารถของนายแล้วถ้าอยู่ที่ชายแดนเหนืออนาคตคงจะอีกยาวไกลมาตามอยู่กับฉันน่าเสียดายจริงๆมาชาวยืนตรงด้วยจิตใต้สำนึกแล้วพูดด้วยใบหน้าจริงจังสำหรับชายแดนเหนือแล้วพี่เฉินนั้นเป็นเทพถ้าหากไม่มีพี่เฉินผมคงจะตายมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วสามารถอยู่ข้างกายพี่เฉินได้นั้นเป็นเกียรติของผมอย่างยิ่ง หยางเฉินไม่ได้พูดอะไรอีกเพิ่งเดินไม่กี่ก้าวอยู่ๆก็หยุดแล้วพูดขึ้นว่าสืบเรื่องหนึ่งให้ฉันหน่อย5 ปีก่อนใครกันแน่ที่เป็นคนลอบทำร้ายฉันกับฉินซี ทันใดนั้นความน่ากลัวก็แพร่ออกมาจากตัวหยางเฉินสายตาเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม
บทที่ 10ออกคำสั่ง
เช้าของวันถัดมาชั้นบนสุดของซานเหอกรุ๊ป ทุกๆวันจันทร์คือวันประชุมของบริษัทตอนนี้สายเลือดตระกูลฉินต่างก็นั่งล้อมรอบโต๊ะประชุม ฉินซีได้ข่าวว่าสามีไร้ประโยชน์ที่หายตัวไป5 ปีของเธอกลับมาแล้ว ผู้ชายที่พูดคือลูกพี่ลูกน้องของฉินซีชื่อฉินเฟยเห็นฉินซีเข้าห้องประชุมมาใบหน้าเขาก็ยิ้มแย้ม เขากลับไม่กลับมาเกี่ยวอะไรกับนายฉินซีขมวดคิ้วแล้วก็ถามกลับ ไม่เกี่ยวกับฉันแต่ตระกูลฉินเกือบล้มละลายก็เพราะเรื่องอื้อฉาวของพวกเธอไม่อย่างนั้นตอนนี้ตระกูลฉินคงจะเป็นตระกูลระดับหนึ่งของเจียงโจวแล้ว ฉินเฟยท่าทางประชดประชันแล้วก็พูดต่อว่าถ้าหากเป็นผู้หญิงคนอื่นเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นคงจะไม่มีหน้ามีชีวิตอยู่ต่อแล้วไม่คิดเลยว่าเธอยังมีหน้าคลอดเด็กเวรนั่นออกมาช่างเป็นความอัปยศของตระกูลฉินจริงๆนายหุบปากเดี๋ยวนี้นะฉินซีเด้งตัวลุกขึ้นสีหน้าเต็มไปด้วยความโมโห จะว่าเธอยังไงก็ได้ยกเว้นแต่ลูกสาวเธอนี่เป็นจุดอ่อนของเธอว่าไม่ได้แต่ไม่ได้ สายเลือดของตระกูลฉินทั้งห้องกลับไม่มีใครยื่นมือออกมาช่วยฉินซีผู้สักคนต่างก็ทำหน้าท่าทางสมน้ำหน้าและรอดูเรื่องสนุก นายท่านมาแล้ว ฉินเฟยกำลังจะพูดอยู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นที่หน้าประตูเขามองหน้าฉินซีอย่างเย็นชาแล้วก็ไม่พูดอะไรอีก แล้วก็เห็นนายท่านฉินที่หัวงอกเดินเข้าห้องประชุมนั่งที่ตำแหน่งท่านประธาน ตระกูลฉินเองก็มีบริษัทในเครือไม่น้อยแต่ซานเหอกรุ๊ปเป็นเพียงบริษัทเดียวที่เติบโตได้ดีที่สุดและก็เพราะอย่างนี้หลังจากที่นายท่านฉินยึดซานเหอกรุ๊ปเป็นของตระกูลเมื่อ4 ปีก่อนที่นี่ก็กลายเป็นฐานหลักของตระกูล
ทุกครั้งที่นั่งประชุมที่นี่ในใจฉินซีก็จะเจ็บปวดเสมอนี่คือธุรกิจที่เธอก่อตั้งมาเองกับมือแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นของตระกูลแม้ว่าในใจจะไม่พอใจมากแค่ไหนแต่ทุกอย่างก็เป็นผลสรุปอย่างนี้ไปแล้ว ถึงแม้ว่านายท่านฉินจะอายุเยอะแล้วแต่ก็ไม่มีความคิดที่จะออกจากตำแหน่งแต่กลับยึดตำแหน่งผู้นำของตระกูลไว้ในกำมืออย่างแน่นหนา เขากวาดมองทุกคนจากนั้นก็พูดขึ้นเดือนที่แล้วตระกูลอวีเหวินแห่งเยนตูก่อตั้งบริษัทสาขาในเจียงโจวช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่เตรียมการฉันได้ข่าวใหม่ล่าสุดมาว่าสาขาย่อยจะเปิดอย่างเป็นทางการในไม่กี่วันนี้ตระกูลร่ำรวยมากมายพยายามคิดหาวิธีที่จะร่วมธุรกิจกับเยี่ยนเฉินกรุ๊ปและตระกูลฉินของเราก็ห้ามรั้งท้ายเด็ดขาดพูดได้ว่าตระกูลฉินจะขึ้นเป็นตระกูลระดับหนึ่งได้ไหมก็ต้องดูว่าพวกเราสามารถร่วมธุรกิจกับเยี่ยนเฉินกรุ๊ปหรือเปล่า ได้ยินคำพูดของนายท่านทุกคนต่างก็กระตือรือร้นมีคนถึงกับถามออกไปตรงๆว่านายท่านถ้าหากเอาสัญญาร่วมธุรกิจกับเยี่ยนเฉินกรุ๊ปมาได้จะมีของรางวัลอะไรให้ใช่ไหม นายท่านมองดูคนที่พูดขึ้นหัวเราะเยาะถ้าหากมีคนเอาสัญญาร่วมธุรกิจจากเยี่ยนเฉินกรุ๊ปมาได้ คนนั้นก็จะสามารถขึ้นมาอยู่ตำแหน่งของประธานซานเหอกรุ๊ป ได้ยินอย่างนั้นทุกคนถึงกับตะลึงเพื่อที่จะได้สัญญาร่วมธุรกิจกับเยี่ยนเฉินกรุ๊ปนายท่านถึงกับยอมเอาซานเหอกรุ๊ปมาเป็นรางวัล ชินซีกัดริมฝีปากสีแดงแน่นซานเหอกรุ๊ปเป็นของเธอแต่แรกอยากได้สัญญาร่วมธุรกิจกับเยี่ยนเฉินกรุ๊ปนั้นเห็นได้ชัดว่ายากมากไม่อย่างนั้นนายท่านก็คงไม่เอาตำแหน่งท่านประธานมาเป็นของรางวัลหรอก ชั่วขณะทุกคนก็มองไปยังฉินซีและฉินเฟยสลับกัน อีกคนคือหลานคนโตที่นายท่านให้ความสำคัญที่สุดอีกคนก็ความสามารถโดดเด่นตอนนี้ทั้งสองคนนี้ได้รับความชอบใจจากนายท่านมากแต่ทุกคนนั้นรู้ดีแก่ใจว่าซานเหอกรุ๊ปนั้นเป็นของฉินซีสำคัญที่จะเอาสัญญาร่วมธุรกิจนี้มาก่อนอื่นก็ลุกขึ้นแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าคุณปู่ครับผมคิดว่าการร่วมธุรกิจนั้นควรจะวิเคราะห์ในระยะยาวนะครับ
ฉินเฟยเองก็รู้ถึงความตั้งแต่แรก
หืมนายท่านถามนายมีความคิดอะไร ฉินเฟยพูดไม่ปิดบังคุณปู่จริงๆแล้วตั้งแต่ตอนที่เยี่ยนเฉินกรุ๊ปกำลังก่อตั้งสาขาเจียงโจวผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่เกณฑ์ของเยี่ยนเฉินกรุ๊ปนั้นสูงมาก ผมเสียแรงไปเยอะมากถึงจะสร้างความสัมพันธ์ได้เล็กน้อยแต่ถ้าจะได้สัญญาร่วมธุรกิจก็ยังยากมากอยู่ดีครับ เสี่ยวเฟยทำได้ไม่เลวถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้สัญญามาแต่อย่างน้อยก็เริ่มจัดการแล้วและยังสร้างความสัมพันธ์ไว้บ้างรอจบจากการประชุมนายไปยื่นเรื่องรับเงินค่าใช้จ่ายในการทำงานที่บัญชีมา1 ล้านนายท่านพูดอย่างใจกว้าง ขอบคุณครับคุณปู่ฉินเฟยดีใจ คนอื่นๆต่างก็มีสีหน้าอิจฉา อยู่ๆฉินเฟยก็มองไปยังฉินซีแล้วก็พูดต่ออีกว่าคุณปู่ครับถึงแม้ว่าผมจะอยากเอาสัญญามาให้ได้แต่สำหรับแรงของผมคนเดียวคงยากมากยังไงซะอยู่ต่อหน้าเยี่ยนเฉินกรุ๊ปตระกูลฉินก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในตระกูลเล็กๆมากมายเท่านั้นแล้วทำไมพวกเขาถึงต้องจะร่วมธุรกิจกับเราล่ะครับ ในเมื่อนายพูดอย่างนี้หรือว่ามีวิธีอะไรดีๆงั้นหรอ นายท่านถาม ฉินเฟยยิ้มผมได้ข่าวจากวงในมาว่าการร่วมธุรกิจครั้งนี้ของเยี่ยนเฉินกรุ๊ปจะไม่เลือกตระกูลเล็กๆเพียงข้อนี้พวกเราก็ไม่มีสิทธิ์แล้ว ดังนั้นพวกเราสามารถเลือกตระกูลหนึ่งที่พอๆกับตระกูลฉินมาร่วมมือกัน เสี่ยวเฟยคำแนะนำของนายดีมากพูดต่อไปสินายท่านยิ่งฟังยิ่งรู้สึกพอใจ ฉินเฟยยิ้มคุณปู่ครับคุณชายใหญ่ตระกูลหวังเจี้ยนตามจีบเสี่ยวซีมาตลอดหวังเจี้ยนแสดงออกชัดเจนขอแค่เสี่ยวซียอมแต่งกับเขาการร่วมธุรกิจกันก็ไม่มีปัญหาแน่นอน ทุกสายตามองไปที่เสี่ยวซีสีหน้าของฉินซีเปลี่ยนไปทันทีแล้วรีบพูดขึ้นคุณปู่ขนูแต่งงานแล้วจะไปแต่งงานกับคนอื่นอีกได้ยังไงกัน เสี่ยวซีเรื่องของเธอกับไอ้ขยะนั่นทุกคนต่างก็รู้เพิ่งแต่งงานมันก็หายไป5 ปีระหว่างพวกเธอไม่มีความรู้สึกต่อกันยังเทียบไม่ได้กับการแต่งงานกับหวังเจี้ยนอย่างน้อยเขาก็สามารถช่วยเหลือตระกูลยังไงก็ดีกว่าไอ้ขยะนั่นที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนายท่านมองฉินซีแล้วพูด
ฉินซีกัดริมฝีปากแน่นใบหน้าหนักแน่นแล้วส่ายหัวคุณปู่คะชีวิตนี้หนูเป็นคนของหยางเฉินและจะมีเขาเป็นสามีแค่เพียงคนเดียว ปัง นายท่านฟาดมือตบลงบนโต๊ะตะโกนอย่างโมโหว่า5 ปีก่อนถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องอื้อฉาวของแกกับไอ้สวะนั่นตระกูลฉินก็คงเป็นตระกูลระดับหนึ่งแล้วหรือว่า5 ปีหลังแกยังจะทำลายอนาคตของตระกูลฉินอีกหรอ ฉินซีกัดริมฝีปากแน่นสองมือกำหมัดแน่นแต่กลับไม่รู้สึกตัวว่าเล็บนั้นเจาะเข้าไปในเนื้อแล้วเพราะว่าตอนนี้ในใจเธอเจ็บยิ่งกว่า ฐานะที่ตระกูลฉินมีอยู่ทุกวันนี้ก็พึ่งพาซานเหอกรุ๊ปทั้งนั้นนายท่านไม่เพียงแต่ไม่ขอบคุณความเสียสละที่เธอมีต่อตระกูลฉินแต่กลับเอาเรื่องที่ตระกูลฉินไม่สามารถขึ้นเป็นตระกูลระดับหนึ่งมาลงที่ตัวเธออีก เรื่องนี้ตกลงอย่างนี้และจบการประชุมฉันจะติดต่อผู้นำตระกูลหวังเองคุยเกี่ยวกับเรื่องของงานแต่งงาน นายท่านตัดสินใจเหมือนกับไม่สนใจว่าฉินซีจะตอบตกลงไหม ผมยังมีชีวิตอยู่ดีๆพวกคุณก็เอาแต่อยากให้ภรรยาของผมแต่งงานใหม่สิ่งที่เธอไม่เต็มใจทำคนอื่นจะออกคำสั่งได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ในตอนนี้เองน้ำเสียงที่เย็นชามากดังขึ้น จากนั้นก็เห็นร่างกายคนที่คุ้นเคยมาปรากฏตัวในห้องประชุม
ในระหว่างที่ผู้คนสายเลือดตระกูลฉินทั้งหลายกำลังตกใจหยางเฉินเดินไปที่ข้างกายฉินซีแล้วก็นั่งลงมองเธออย่างอ่อนโยนฉันเคยบอกแล้วว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปจะไม่ให้ใครหน้าไหนมาทำร้ายมาย
บทที่ 11 เจ็บปวดมากเธอทั้งนั้น
ฉินซีหน้าตาหม่นหมองเมื่อวานหลังจากที่ไล่หยางเฉินไปลูกสาวก็เอาแต่ร้องไห้แงบอกว่าจะหาคุณพ่อ ตอนแรกเธอยังรู้สึกเสียใจเล็กน้อยกลัวว่าลูกสาวที่รอคอยพ่อที่กลับมาแล้วก็ต้องจากไปอีก แต่คิดไม่ถึงเลยว่าในขณะที่เธอต้องเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยตนเองหยางเฉินกลับโผล่มา ท่าทางของหยางเฉินที่ไม่เกรงกลัวเหมือนกับว่าไปสะกิดจุดอ่อนสักที่ในใจเธอในใจกระตุกไปทีหนึ่งอย่างแรง แกเป็นใครถึงได้กล้าบุกเข้ามาในห้องประชุมตระกูลฉินของฉันรปภ.จับมันโยนออกไปเดี๋ยวนี้ นายท่านตอนนี้จำหยางเฉินไม่ได้ปีนั้นหยางเฉินก็ไม่ค่อยได้เจอกับคนตระกูลฉินสักเท่าไหร่สักพักก็5 ปีผ่านไปแล้วพวกเขาจะจำได้ในทันทีได้ยังไงกัน คุณปู่ครับมันก็คือหยางเฉินมันคือไอ้ขยะเมื่อ5 ปีก่อนหลังจากที่แต่งงานกับฉินซีได้ไม่นานก็หายไปคนนั้นครับ แต่ฉินเฟยที่ได้ข่าวว่าหยางเฉินกลับมาแล้ว จึงจำได้ในทันทีมองฉินซีอย่างหาสนุกสนาน ตอนนี้นายท่านถึงนึกขึ้นได้ว่าหยางเฉินคือใครดวงตาจ้องมองสำรวจตั้งแต่หัวจรดเท้านอกจากท่าทางที่อยู่ไม่เหมือนเดิมอย่างอื่นก็ดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังเป็นการแต่งตัวที่ดูจนเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าฉินซีจะอยากมีคนที่แบกรับปัญหาด้วยกันแต่หยางเฉินปรากฏตัวตอนนี้จะยิ่งทำให้เรื่องวุ่นวายมากขึ้นเธอโมโหใครให้นายมา ฉินซีคิดร้ายกับตัวเขาหยางเฉินนั้นไม่แปลกใจถ้าหากว่าเพิ่งกลับมาก็ได้รับการยอมรับจากฉินซีงั้นการยอมรับจากฉินซีก็ดูจะไร้ค่าเกินไปสิ ตอนนี้นายท่านโบกมือห้ามฉินซีผู้สายตาจ้องไปที่หยางเฉินที่แท้ก็ขยะอย่างแกนี่เองปีนั้นที่ทำลายชื่อเสียงตระกูลฉินของฉันถ้าไม่ใช่เพราะแกตระกูลฉินก็คงได้ขึ้นเป็นตระกูลระดับหนึ่งของเจียงโจวแล้วไม่คิดเลยว่าแกยังจะกล้ากลับมา สายตาหยางเฉินประกายความคมแวบหนึ่งแล้วพูดว่าผมทำลายชื่อเสียงตระกูลฉิน ความจริงเป็นยังไงผู้นำตระกูลฉินอย่างม่าไม่รู้หรอครับ มาชาวสืบเรื่องของเมื่อปีนั้นมาอย่างละเอียดแล้วทั้งหมดก็เพราะตระกูลฉินที่อยากได้ซานเหอกรุ๊ปจึงจัดแสดงขึ้นมาเองทั้งนั้น ถ้าไม่ใช่เพื่อฉินซีตระกูลฉินคงจะล่มสลายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แกพูดมั่วอะไร นายท่านโมโหฟาดมือลงกับโต๊ะแล้วเด้งตัวลุกขึ้นสายตาเต็มไปด้วยความโกรธ เพราะอารมณ์แปรปรวนอยู่ดีๆนายท่านก็ไอหนักร่างกายล้มลง คุณปู่คะ ฉินซีรีบพุ่งเข้าไปแต่ว่าฉินเฟยไปถึงก่อนเธอแล้วพยุงนายท่านไว้ หลีกไป ฉินเฟยโมโหยังมีหน้าเรียกคุณปู่อีกแกให้ผัวขยะนี่มาเพื่อจงใจมาทำให้คุณปู่โมโหใช่ไหม ถ้านายท่านเป็นอะไรไป พวกเราไม่มีทางปล่อยพวกแกไปแน่5 ปีก่อนก็เพราะเรื่องอื้อฉาวที่พวกแกทำให้ตระกูลฉินอับอาย5 ปีหลังพวกแกยังจะอยากทำให้นายท่านตายใช่ไหมทำให้ตระกูลฉินล่มสลาย จากที่ฉันดูพวกแกทั้งบ้านก็คือตัวการกินีสมควรถูกไล่ออกจากตระกูลฉินชาตินี้อย่าได้ก้าวเข้าบ้านตระกูลฉินอีก ฉินซีเสียสละมากมายเพื่อตระกูลรวมทั้งซานเหอกรุ๊ปที่ควรจะเป็นเพียงแค่ของเธอยังถูกยึดมาให้เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลแต่วันนี้กลับกลายเป็นการทำให้เสียญาติพี่น้อง มองดูร่างกายที่ทรุดลงของฉินซีหยางเฉินรู้สึกแย่อย่างท่านก็ค่อยๆสงบลงมองดูฉินซีแล้วพูดฉินซีความอับอายของตระกูลฉินมันเกิดขึ้นเพราะเธอมาแต่แรกตอนนี้เยี่ยนเฉินกรุ๊ปก่อตั้งสาขาที่เจียงโจวมีเพียงแค่ได้สัญญาร่วมธุรกิจของพวกเขาตระกูลฉินถึงจะมีทางขึ้นเป็นตระกูลเศรษฐีระดับหนึ่งได้ตอนนี้มีเพียงแค่เธอแต่งงานกับตระกูลหวังพวกเราถึงจะมีความหวังที่จะได้ร่วมทำสัญญากับเยี่ยนเฉินกรุ๊ปถ้าเธอไม่แต่งงานกับคุณชายใหญ่ตระกูลหวังเธอก็หาวิธีเซ็นสัญญาร่วมธุรกิจมาให้ได้ไม่อย่างนั้นพวกเธอทั้งบ้านก็รอถูกไล่ออกจากตระกูลได้เลย
อารมณ์โมโหของนายบอกไม่ถูก
ได้ยินคำพูดของนายท่านฉินซีหน้าซีด แม้แต่เศรษฐีอันดับต้นของเจียงโจวยังไม่แน่เลยว่าจะได้เซ็นสัญญากับเยี่ยนเฉินกรุ๊ปแล้วเธอจะทำได้ยังไง คุณปู่ขนู ฉินซีกำลังจะปฏิเสธหยางเฉินที่อยู่ข้างตัวเธอก็พูดขึ้นว่าภารกิจนี้พวกเราตกลง ดี ฉินเฟยดีใจขึ้นทันทีใบหน้าล้อเลียนเซียวซีอย่าหาว่าตระกูลรังแกเธอนี่เป็นภารกิจที่สามีเธอยอมรับเองถึงแม้ตอนนี้เธอจะอยากเปลี่ยนใจก็สายไปแล้ว นี่เป็นภารกิจที่ไม่สามารถสำเร็จแท้ๆยังกล้าตอบรับเป็นขยะอย่างที่ลือจริงๆสายเลือดในตระกูลบางคนนินทา
อีกหนึ่งเป็นธุรกิจในเครือของเศรษฐีอันดับต้นแห่งเยนตูอีกหนึ่งเป็นธุรกิจของตระกูลระดับกลางๆในเจียงโจวความแตกต่างมากขนาดนี้เยี่ยนเฉินกรุ๊ปจะตอบตกลงร่วมธุรกิจกับซานเหอกรุ๊ปได้ยังไงกัน พอแล้วการประชุมในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ นายท่านพูดแล้วลุกขึ้นเตรียมออกไปสายตาก็หันไปมองหยางเฉินอีกครั้ง3 วันฉันให้เวลาแกเพียง3 วันถ้าหากทำภารกิจไม่สำเร็จพวกแกก็ออกจากตระกูลฉินไปซะ นายท่านหันหลังเดินจากไปทุกคนต่างก็มองดูฉินซีด้วยสีหน้าที่สมน้ำหน้า ฮ่าฮ่าฉินซีเธอจะเอาอะไรมาแข่งกับฉันฉันเป็นถึงสายเลือดโดยตรงของตระกูลฉินในสายตาของนายท่านมีเพียงฉันที่จะเป็นอนาคตของตระกูลหลังจากนี้3 วันฉันจะรอหัวเราะเยาะพวกเธอที่ถูกไล่ออกจากตระกูลฮ่าฮ่า ใช่แล้วก็แค่ลูกสาวนอกสมรสยังคิดจะอยากแย่งอำนาจกับเสี่ยวเฟยไม่เจียมตัวเลยสักนิด เสี่ยวเฟยฉันอยู่ฝ่ายเธอมาตลอดนะถ้านายสืบทอดตำแหน่งท่านประธานแล้วอย่าลืมฉันละ ใช่แล้วเสี่ยวเฟยพวกเราสนับสนุนนาย ไม่นานฉินเฟยก็ออกไปจากห้องประชุมหลังจากที่ทุกคนล้อมรอบเอาใจเขาเหลือเพียงหยางเฉินและฉินซี เพียฉินซีฟาดมือลงบนใบหน้าของหยางเฉิน เมื่อหยางเฉินเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาของฉินซีความโมโหในใจก็หายไป เสี่ยวซีฉัน หยางเฉินกำลังจะพูดแต่ก็ถูกฉินซีตัดบทฉันยอมรับว่าเรื่องเมื่อ5 ปีก่อนนายเองก็เป็นผู้ถูกกระทำแต่นายเอาเงิน500,000ที่คุณพ่อให้จากไปถือซะว่าเป็นการชดเชยให้นายนายไม่เต็มใจแต่งงานกับฉันทำไมถึงไม่บอกแต่แรกเพิ่งแต่งงานนายก็หายตัวไป5 ปี นายรู้ไหมว่าฉันแบกรับเรื่องราวมากเท่าไหร่ฉันกลายเป็นอย่างนี้แล้วทำไมนายยังจะแก้แค้นฉัน นายบอกฉันสิว่าทำไม น้ำตาฉินซีหยดลงพื้นทีละเม็ดเต็มไปหมด ในใจหยางเฉินเจ็บปวดมากเข้าไปจับไหล่ทั้งสองข้างของฉินซีไว้แน่นฉันไม่ได้เอาเงินของพ่อเธอไปจริงๆและฉันก็ไม่เคยคิดที่จะแก้แค้นเธอที่กลับมาครั้งนี้ก็เพื่อชดเชยให้กับเธอและลูกสาวได้โปรดเชื่อใจฉันฉันไม่มีทางทำร้ายเธอแน่นอน หุบปากเดี๋ยวนี้นายไม่เหมาะที่จะพูดถึงลูกสาวของฉัน ฉินซีผลักหยางเฉินออกใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาในเมื่อนายไม่ได้มาเพื่อแก้แค้นแล้วทำไมยังยอมตกลงรับภารกิจนั้นในที่ประชุมของตระกูล มันเป็นภารกิจที่ไม่สามารถทำได้สำเร็จด้วยซ้ำ